สวัสดีตอนเย็นของวันที่สิบเก้าจ้ะ พากันออกมานั่งหน้าบ้านนะลมดีดีแล้ววันนี้ซักผ้าแต่วันนี้ไม่ต้องซักผ้ากับมือแล้วว่าจะได้ซักเครื่องจริงๆจังๆเนาะ ก็เลยพากันย้ายเอาแคร่มานั่งตรงหน้าบ้านเนี่ย สตางค์ สตางค์เออ ทางนี้ทางนี้ ยายอ้วนเขาก็แกง แกงขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานอยู่เนาะหลังบ้านเฮงเฮง เฮงเฮง อืม อืม มันลักกี้นอนอยู่ใต้โต๊ะ ตรงนู้นเนาะของน้าเนี่ยมีสามสาวมีสามตัวสามสาว อืม หมาข้างทางเนี่ยจ้ะ แล้ว น้าไม่ได้ไปแบบว่าเก็บมาเลี้ยงนะหมาข้างทางที่เขา โพสต์กันใน เอ่อเฟซบุ๊กสุราษฎร์นี่แหละว่าใครอยากจะได้บ้างหมาข้างทาง นี่เขาก็อายุสองปีกันแล้วเนาะ ก็จะเป็นหมาวัยอายุวัยรุ่น อายุคนอะวัยรุ่น
Mina syskon syns inte.
อืม แล้วเนี่ยสามตัวเนี่ยเป็นพี่น้องกันสามตัวนะแต่ดูหน้าตาดูสตางค์นี่ขนลุงลัง
Satan, Satan.
ขนลุงลังมากกว่าใครๆสตางค์เนาะแล้วก็เฮงเฮงก็จะเป็น ขนเรียบหน่อยเรียบไปเลยของเขา ส่วนลักกี้เนี่ยก็จะมีขนแบบไม่ถึงกับขนลุงลังเหมือนสตางค์ แล้วสตางค์เนี่ยตอนได้มาใหม่ๆก็จะเป็นสีดำเนาะตอนนี้เขาเปลี่ยนสีจะเป็นสีแบบ เทาๆยังไงไม่รู้อ่ะ
Kolla öronen då.
หรือว่าซักบ่อยเลยเปลี่ยนสีเหมือนผ้าสีดำฮึ <laughs> Han tvättar ofta så det får bleka ut.
Jag vet innan
อืม มื้อเย็นนี้จ้าขนมจีนแกงเขียวหวานไก่เนาะแม่แบบนั้นลูกก็ไม่เอา
ไหน
<laughs> แบบเนี้ย กระดูกแปลกๆแบบนั้นลูกก็ไม่เอาเหมือนเลยอืม
เดี๋ยวให้แม่
ของลูกตักเอง นี่เลยตักราดกันมาเรียบร้อยผักเนาะ มีถั่วงอกถั่วฝักยาวหน่อเหลียงลูกหน่อเหลียง เอ่อมะเขือเปราะแตงกวา
มะเขือ
แล้วก็โอ้ผักต่างๆเยอะเลยอ่ะอืม อ่ะแล้วก็ผักดองอยู่ตรงนี้จ้ะ อ่ะกินขนมจีนด้วยกันจ้ะ ยายอ้วนทำเองเลยของน้าเนี่ยตีนเยอะมากชอบกินตีนเนาะ มีเครื่องใน มีตีนมีเนื้อ
เดี๋ยวนี้เนี่ยอร่อย เดี๋ยวนี้ ไว้
ไม่ฟังไม่ฟัง
อร่อย มาก
เอาไหมน้ำปลา เอาไหมเนี่ยเอาเนี่ยค่ะซ่า เอาอะไร
Det är så mycket, det är så mycket grönsaker så jag vet inte vad jag ska börja med.
ใช่เดนนิสบอกว่า
หืม
ผักเยอะเหลือเกินเริ่มตรงไหนไม่ถูกเลย กินหรือเปล่ากินก็ไปตักราดมาเลย
ตักราดเอาเลยน้องนัทเดี๋ยวได้เอาอุ่น
เดี๋ยวค่อยกิน อ่ะคลิปอยู่เหรอ
เออ
ไม่ต่อ
Jag ska visa en sak till honom.
อ๋อ
อ่าเดนนิสจะทำอะไรให้ดู
Titta.
เอาแหละก็ต้อง โอ้ย
Mm.
ชาอม
อ๋อ
Och så kan du byta så här.
กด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 ยังไงอะ
หาเงินจะติดตาม
Det, det är en annan, det är två killar man kan spela. Så.
ทำยังไง
New, new guy. Man kan spela två olika killar.
อ๋อ จะ เล่นได้สองคนอ่ะ
อ๋อ
Alltså det är två, en svart kille och en, en vanlig.
คนหนึ่งเป็นผิวดำแล้วก็อีกคนหนึ่งผิวขาวอ่ะ
Så om man trycker ner, om man ser till att trycka ner på den till vänster nu.
กดลงที่ข้างซ้ายอ่ะ
Mm.
เออ
Och sen där, ser du? Kan man byta mellan dem.
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาถ้วยมาใส่กระดูกก่อน
อืม ลูกก็วางไปด้วยเดี๋ยวนี้เอาใส่ถังเลย
อืม
Daniel.
แดเนียล
เดนนิส
Mm. Du sa Daniel.
ไหนซอเดนนี่ เออมินนี่อย่าคิดเล่นเลย
โอ้
อืม
ปืนปืน
Mm. <laughs> För den här killen som heter Michael, han är rik, han har, har ett fint hus. Den här killen är från getto som är lite fattigare än den svarta.
อืมอืม
Det är som man spelar olika.
นัดล็อกประตูป่ะ
ล็อกเลย
หาพ่อตัวเองจะมา
เอาไปเปิดไว้ให้พ่อเลย พ่อกำลังมา
Kommer de nu eller?
อืม
อืม อ่ะ
แคบหมู ถุงละห้าสิบบาทแพงไหมอ่ะ ไม่แพงเนาะ
อืม
<laughs> พูดเองเออเอง อะไรสิ อะไรโอ๊ย
อืม
เป็นไง
Gott det.
อืม อ่ะเดี๋ยวไงเนาะขอตัวไปกินมื้อเย็นของน้าก่อนนะจ๊ะ สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบจ้ะน้าเนี่ยพากันมากินอาหารเช้าข้างนอกกับยายอ้วนสองคนเดนนิสเนี่ยเขาไม่มาเนาะเดี๋ยวน้าก็ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งไปฝากเขานี่เลยพริกไทยเยอะๆชอบอืมเดี๋ยวน้าปรุงก่อนเนาะของน้าเนี่ยน้าไม่ชอบกินข้าวเยอะก็เลยบอกเขาว่าเอาข้าวน้อยๆเออน้าชอบกินเครื่องแบบว่ากินเนื้อกินหมูกินอะไรมากกว่าของยายอ้วนเนี่ยของเขา
ใส่ไข่ค่ะ
เยอะกว่าหน่อยนะของเขาใส่ไข่อืมอ่ะเดี๋ยวมาปรุงกันดีกว่าวันนี้แม่ค้าปาท่องโก๋ไม่มาวันนี้วันเสาร์เขาหยุดอืมอดเลยอ่ามาเพิ่มจากนะสั่งไปนะเป็นขนมจีบแล้วก็มีผักแล้วกินกับน้ำจิ้มอันนี้เนาะแล้วก็กาแฟเย็นอ่ะแล้วนะก็ใส่เครื่องปรุงแล้วเดี๋ยวมาปรุงกันเลยเนี่ยร้านเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าถนนใหญ่เลยเป็นถนนเอ่อสี่เลนเนาะวันนี้ดีหน่อยอากาศไม่ร้อนมากเอาเยอ้วนเอาคนกันก่อนคุยกับกล้องไม่มีเพื่อนก็ว่าอย่างนี้
ไม่มองไม่เห็นถ้วยเลย
<laughs> ยายอ้วนถามว่าคือบอกคุยกับกล้องเป็นคนไม่มีเพื่อนก็อย่างนี้แหละ <laughs> เขาขายอะไรนะแม่
ไม่รู้
เอาเห็ดนางฟ้าอืมจิ้มเลยเอามาเยอะอะแม่เอามาเยอะอืมตาม
วันนี้คุณมีน้ำปลาเนี่ยก็น้ำซอส
หืม
เออ
ซอสอยู่ข้างหลังแม่วันนี้กาแฟเจ้มจนเลยอ่ะอีกสักชิ้นแล้วกันเนาะ ไม่กินผักเหรอ ฮะ เอาเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินมื้อเช้าของน้าก่อนนะจ๊ะ อะไรจะโชคร้ายขนาดนี้ ตั้งแต่ไปกินข้าวเช้ามาเมื่อเช้าเนาะ พอทีนี้เนี่ย วันนี้นะสั่งให้ เอ่ออีเคยาอีเกียนี่แหละ มาส่ง
Oj.
ที่นอนให้ เอ่อพอดีว่าเปลี่ยนที่นอนให้แม่เนาะเปลี่ยนที่นอนให้ยายอ้วน แล้วก็ลูกสาวสั่งที่นอนเปลี่ยนใหม่ในห้องในห้องนอน ที่พ่อน้าเคยอยู่แหละ แล้วตอนนี้พ่อเสียไปแล้วไงก็เลยว่าเออมีห้องว่างอีกห้องหนึ่งก็เดี๋ยวเวลาให้ลูกหรือว่าให้แขกหรือเลยเขามาจะได้มาพักเนาะ ก็เลยสั่งที่นอนมาเข้าใหม่ อันนั้นลูกสาวเป็นคนจ่ายแต่ว่า เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ไปกินข้าวต้มเสร็จแล้วเนาะโจ๊กนี่แหละ กลับมาบ้าน ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดอะไรไง คิดว่าตัวเอง ก็ มีกระโปรงกระเป๋าไปเท่าไหร่ก็ได้กลับมาเหมือนเดิมหรือไงเนี่ย
ตอนนี้น้องรักยาฆ่าเชื้อ
แล้ว พอทีนี้เขามาส่งเตียงน้าก็เลยหาตังค์ให้เขาว่าเขาเออเขายกจริงๆเป็นหน้าที่ของเขาหรอกจะไม่ต้องให้เงินเขาก็ได้
Mamma.
แต่น้าชอบให้เงินเขาเพื่อว่าเออเขาได้มีกำลังใจ ที่จะทำงานเรื่องนี้คือให้ไปว่าได้เออซื้อน้ำซื้อท่ากินอะไรก็ว่ากันไป เสร็จแล้ว หาเงินหากระเป๋าตังค์เอากระเป๋าตังค์หาย สรุปกระเป๋าเออซาลาเปาอ่ะ สรุปกระเป๋าตังค์น้าเนี่ย
Hej.
หายจ้า ก็คือ ใบชาแนลสีแดงที่เป็น
Ja, det är mig.
card holder แล้วในนั้นอ่ะ มีบัตรต่างๆ มีบัตรประชาชน แล้วก็มีเงินอีกประมาณ เจ็ดพันกว่าๆได้เนาะ ก็คือ น้าเนี่ยไม่ได้พูดตั้งแต่เมื่อเช้า เพราะว่าน้าหาก่อนในบ้านเนาะ ตั้งแต่ ก่อนเที่ยงยันเนี่ย นี่มันทุ่มหนึ่งแล้ว คือทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยกวาดเรียบร้อยเผื่อว่าตัวเองเอาไปวางไว้ตรงไหนไง แล้วก็ไม่มี ก็คือหายจริงๆอะจ้ะแต่ว่าน้าเนี่ยโพสต์ลงไปใน Facebook สุราษฎร์อยู่นะว่าถ้าเกิดว่าใครใจดีที่ เอ่อเจอส่งคืนให้หน่อยหรืออะไรเงี้ย จะเอาเงินก็เอาไป แต่ว่าส่งเอกสารแล้วก็น้าไม่ได้เขียนหรอกว่าส่งกระเป๋าคืนให้อะ แต่ถ้าได้กระเป๋าด้วยก็ดี เพราะว่าน้าก็ก็รักกันเนาะของน้า อืม